ทำเค้กงาดำกินกันสูตรนี้เป็นสูตรนึ่งนะคะ หอมนุ่มฟูหอมงาดำสุดๆเลยไปลงมือทำกันเลยค่ะทำไม่ยาก ก่อนอื่นก็นำงาดำของเรามาคั่วให้หอมก่อนนะคะ แล้วก็นำมาตำค่ะใช้ทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟองเป็นไข่เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ น้ำตาลทราย 80 กรัม เกลือ 1 ใน 4 ช้อนชา น้ำมันรำข้าว 50 กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วใส่กะทิลงไป 100 ml แล้วก็ตามด้วยงาดำที่เราตำไว้แล้วค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลย ส่วนผสมเข้ากันแล้วใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 100 กรัม ผงฟู 7 กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ได้เลย ถ้าใช้กระทงอบขนมเหมือนของเบลต้องมีถ้วยรองกระทงด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปให้ได้ 80% ของกระทงสูตรนี้ทำได้ 8 ชิ้นค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยงาขาวจะไม่ตกแต่งก็ได้นะคะ พอน้ำของเราเดือดจัดๆแล้วก็นำขนมขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งไฟกลางนะคะ 15 นาทีค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะ มีคำถามคอมเมนต์ไว้นะ เค้กงาดำสูตรนี้หอมนุ่มฟูหอมงาดำสุดเลยค่ะ ไปลองทำกินดูนะคะ